สวัสดีพี่น้อง คลิปนี้ที่มาปลูกกล้วยนะพี่น้อง ปลูกกล้วย มันนั่น หากมันเน่าพี่น้อง ก็เลยก้นแยกออกมา ก้นหมุนเรียบร้อยแล้ว นี่คือ ส่วนผสมพี่น้องที่เอาลงหลุมก็คือ ขี้งัวพี่น้อง ขี้งัวที่มัน เป็นปุ๋ยแล้วเนาะพี่น้อง เป็นปุ๋ยแล้วมันสิมันบ่เหม็นพี่น้อง ขี้งัวแต่โดนๆพี่น้อง ผสมกับขี้ดิน บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีหยาก พี่น้องปลูกกล้วย นี่คือปูนครับพี่น้องปูน ปูนขาวที่เอาลงหลุมเนาะ กันหากเน่า หากกล้วยมันเน่า แล้วก็ ปูนาดาน กันหมด ห้อยห้อยลงหลุมคือกันแหละใส่น้ำกันกับปูนขาว นี่คือต้นกล้วยพี่น้อง ต้นกล้วย เอาต้นน้อยมันพี่น้องมาปลูก นี่คือก้นออกจากนี่พี่น้อง ก้นออกจากนี่อันนี้ห้อยปูนขาวไว้เรียบร้อยแล้ว ยัน ต้นมันบ่ใหญ่มันนั่นหากเน่า เป็นโรคเกิดโรคโรคตายพ่ายพี่น้อง อันนี้คือต้นที่มันสมบูรณ์ ที่มันงาม เบิ่งพี่น้อง ตัดสินใบออกแล้วใบทั้งไตมันออก เพื่อว่ามันสิหน่วยใหญ่ต้นมันก็สิสูงพี่น้องเคล็ดลับ แต่ที่แรกผม แต่ที่แรกปลูก มันบ่ได้สินใบพี่น้อง หน่วยมันบ่งามหน่วยมันบ่สวยบัดนี้มาสินใบออกถ้าเบิ่งพี่น้อง ช่วงมันนั่นเป็นเขี้ยออกมาเป็นหน่วยพุ่นละ อีกดนอยู่ จังค่อยสิมาถ่ายให้เบิ่งอีก ต้นนี้จงไว้พี่น้องเสียดาย มันเขียวอยู่ ว่าก้นแยกออก แยกออกจากกันคันมันหลายต้นมันก็สิ แย่งอาหารกันกินพี่น้อง กล้วยเฮาก็สิบ่ใหญ่จงไว้สองต้นพอ คือหลุมพี่น้อง หลุมสิก้นเรียบร้อยแล้วก็สิ เอาฝุ่นกับปูนขาวลงลงในหลุม กับฟูนาดาน ที่เตรียมไว้แล้ว อันนี้ขี้งัว ขี้งัวที่มันเป็นปุ๋ยแล้ว แบบชนิดปุ๋ยอินอินทรีย์พี่น้องอินทรีย์บ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีหยัง มาเบิ่งนำกันได้อพี่น้อง อันตอนแรกก็ห้อยปูนขาวลงก่อนเนาะ กันนั่น หากเน่า โคนเน่า ขี้งัวที่มักไว้แล้วมักแต่โดนแล้ว เทลง เทลงเบิดเลย หลังจากนั้น จึงสิมาคลุกเนาะ ฟูนาดานจึงค่อยสิมาใส่ที่หลังเนาะ กบช่วงกบเพิ่นกบปลูกเรียบร้อยก่อนเนาะจึงสิมาโรยโรยฟูนาดานใส่ กันหมด อันนี้เราก็มาพรวน จึงค่อยสิเอาเบี้ยกล้วยลงปลูกเนาะ ปลูกอันละต้น พี่น้อง มันจังค่อยสิบ่แย่งอาหารกันกิน กล้วยเขาก็สิใหญ่ กล้วยใหญ่หน่วยงาม โอ้ยลงอีกก็ได้พี่น้อง ปูนขาวมันเข้ากับผสมกับขี้ดิน อันนี้เป็นสูตรของหนุ่มตั้มเนาะ ลองเบิ่งหวานสิได้ผลบ่ หลังจากนั้นเราก็จะเอา อวย อวยลงเลย กวดที่จังหน่อย อวยลง เดี๋ยวหากมันก็สามารถย่างลงไป กินปุ๋ยที่เราผสมมันละ ผสมก็คือขี้งัวละ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ชนิดหนึ่ง บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีหยัง หญ้าหวาย มันปนมานำกัน หลังจากนั้นก็จิห้อยผู้นาดานลงพี่น้องบ่ะ ผู้นาดาน กันหมด หมดหลายผด อันนี้ก็มาถม เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปลูกให้เบื้องต้นเดียว แล้วก็หดน้ำพี่น้อง คือเรียบร้อยเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ได้พี่น้อง เป็นกำลังใจให้ หนุ่มตั้มเกษตรบ้านนาเนี่ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ไปแล้ว สวัสดีครับ